ก็วันนี้จะถามพี่เจี๊ยบในเรื่องของการดูแลตัวเองค่ะสำหรับตัวพี่เจี๊ยบเองเนี่ย มีจุดไหนในร่างกายที่เราแบบดูแลเป็นพิเศษเพราะว่าเราเป็นคนทำงานบ่อย อาจจะไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนมีจุดไหนบ้างที่ใส่ใจสัก3จุด
ก็สำหรับเจี๊ยบนะคะ3จุดที่ดูแลเป็นพิเศษก็จะมี1คือดวงตานะคะเพราะว่าจริงๆต้องใช้สายตาค่อนข้างทุกวันแล้วก็อย่างเช่นบางวันถ่ายละครร้องไห้ตาก็จะแห้งมากกว่าคนอื่นเขาก็จะมีบ้างที่หยอดน้ำตาเทียมหรือว่าทานอาหารที่บำรุงสายตาโดยเฉพาะพวกวิตามินอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของผมก็เหมือนกันเพราะว่าใช้งานเขาทุกวันเลยค่ะแล้วก็ทำผมทุกวันจนตอนนี้ต้องตัดสั้น เพราะว่ายาวแล้วแบบแห้งแตกมากๆอะไรเงี้ยก็จะดูแลในเรื่องผมก็ทานวิตามินทานพวกน้ำแยกกากอะไรก็ช่วยได้เยอะค่ะแล้วก็อีกส่วนนึงก็คือผิวเราเนี่ยค่อนข้างจะ ใช้แบบว่าต้องถ่ายแบบถ่ายละครอะไรเงี้ยก็ต้องโดนแดดเนี่ยค่อนข้างบ่อยเพราะฉะนั้นก็จะทาโลชั่นกันแดดมากเป็นพิเศษค่ะ ก็สำหรับหนังสือ APPEAL นะคะเดือนกุมภาพันธ์นะคะก็พบกับเจี๊ยบได้ค่ะครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้ร่วมงานกับ APPEAL นะคะยังไงก็อย่าลืมติดตามนะคะ